ครับเรียนสื่อมวลชนนะครับผมรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคก้าวไกลนะครับ ก็สืบเนื่องจากการที่ผมได้ตั้งกระทู้สด เพื่อถามไปยังนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีได้มอบหมาย ให้ท่านสมศักดิ์นะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมาตอบคำถามแทนนะครับ ก็อย่างแรกเลยเป็นไปดังคาดนะครับว่าตัวท่านสมศักดิ์ก็ไม่สามารถที่จะตอบคำถาม ของกระผมนะครับได้ทุกคำถามจริงๆไม่แน่ใจว่าท่านตอบคำถามไหนได้บ้างนะครับ แต่ว่า ผมยืนยันว่าสิ่งที่ผมถามนะครับเป็นสิ่งเป็นความรู้สึกจากพี่น้องประชาชนที่มีความสงสัย และจริงๆแล้วเนี่ยนี่คือโอกาสที่รัฐบาลจะได้ใช้เวทีของสภาผู้แทนราษฎรได้ชี้แจงเพื่อให้เกิดความกระจ่างต่อตัวรัฐบาลเอง เราก็ต่างรู้กันดีเราก็ต่างเห็นข้อมูลกันดีว่ามีการตั้งคำถามต่อรัฐบาลตั้งคำถามต่อกองทัพบกตั้งคำถามต่อผู้มีอำนาจว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง ต่อกรณีการอุ้มหายคุณวันเฉลิมหรือไม่ ดังนั้นมันจึงเป็นที่มาของคำถามสามคำถามที่ผมได้ตั้งขึ้นมา ทั้งสามคำถามเป็นสามคำถามที่ผมไม่ได้ตั้งขึ้นจากบนพื้นฐาน ของตัวผมเอง แต่เป็นการตั้งขึ้นจากความรู้สึกภาพรวมของสังคมของประชาชนที่เขาอยากจะรู้ว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งสุดท้ายเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ เราถามไปนะครับท่านสมศักดิ์ก็ด้วยความเคารพนะครับ ก็ตอบ อีกอย่างหนึ่ง ตอบในลักษณะที่เหมือนผมไม่ได้ถามในสิ่งที่ท่านเตรียมมานะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าผิดหวัง ประหนึ่งว่าเราผมถามว่าท่านกินข้าวหรือยังท่านสมศักดิ์ก็ตอบผมว่าท่านได้อาบน้ำแล้ว มันก็ไม่รู้จะคุยกันอย่างไรในการ ตอบคำถามต่อกระทู้สดนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่น่าผิดหวัง ผมยังย้ำว่า ในฐานะที่ผมก็ติดตามเรื่องนี้ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของ กรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน ซึ่งจริงๆวันนี้เราก็มีการพูดคุยกัน แล้วก็ในวันพรุ่งนี้จะมีการคุยกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อวางกรอบในการทำงานเพื่อติดตามเรื่องนี้ต่อไป ซึ่งท่านสุทัศน์นะครับในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการก็ให้ความสำคัญ ว่าจะทำอย่างไรเพื่อจะคืนความยุติธรรมให้กับทางครอบครัว ของคุณวันเฉลิม ทุกวินาทีทุกนาทีที่ผ่านไป มันย่อมหมายความว่าโอกาสที่คุณวันเฉลิมจะมีชีวิตอยู่ต่อไป ก็น้อยลงเต็มที นี่คือเดิมพันครั้งใหญ่ ในฐานะที่เราเป็นกรรมาธิการกฎหมายในฐานะที่เราเป็นสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรที่ประชาชนได้ไว้วางใจมา ผมยืนยันอีกครั้งว่า ในการทำหน้าที่ของผม ผมทำหน้าที่ อย่างเถนตรง นะครับ การที่ตัวท่านรัฐมนตรีตอบคำถาม หรือไม่ตอบคำถาม หรือตอบบนพื้นฐานของทัศนคติที่ไม่ได้คำนึงถึงสิทธิมนุษยชน ซึ่งผมขออนุญาตพาดพิงอย่างกรณีคุณดอนนะครับ ที่ตอบอย่างชัดเจนว่า อย่างกรณียกตัวอย่างนะครับ กรณีของจอร์จฟลอยด์นะครับ ว่าปัญหามันเกิดจากการที่คลิปวิดีโอเนี่ยมันออกมา แล้วก็เกิดความวุ่นวายในอเมริกา วิธีคิดแบบนี้เป็นวิธีคิดที่ สะท้อนให้เห็นว่าท่านไม่ได้มีความเหมาะสมในการเป็นรัฐมนตรีเลย แทนที่ท่านจะไปพูดถึงหรือกล่าวถึงกรณีที่มันเกิดความรุนแรงขึ้น อย่างกรณีจอร์จฟลอยด์ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจกระทำความรุนแรงต่อผู้ชายผิวสี กรณีของเรานะครับก็คือมีการลักพาตัว การลักพาตัวคือความรุนแรง แต่ภาพและความรู้สึกของประชาชนที่เขาแสดงออกมาผ่านช่องทางของโซเชียลมีเดียนี่ไม่ใช่ความรุนแรง แต่นี่คือเสรีภาพในการแสดงออกในการแสดงความคิดเห็นที่ประชาชนสามารถมีได้ตามรัฐธรรมนูญ ทั้งหมดทั้งมวลสิ่งที่เกิดขึ้นในสภาผู้แทนราษฎร หนึ่ง รัฐมนตรีที่มาตอบคำถามตอบไม่รู้เรื่อง สอง รัฐมนตรีที่มาตอบคำถาม อยู่บนพื้นฐานความคิดที่ไม่เป็นประชาธิปไตย ที่ไม่ได้สนใจว่า ประชาชนจะมีชีวิตยังไง ในเรื่องสิทธิมนุษยชนท่านก็ไม่สนใจ ท่านไปพูดถึงเรื่อง จำนวนคนที่ได้รับผลกระทบต่างๆ ซึ่งวิธีคิดแบบนี้เป็นวิธีคิดที่ ไม่ใช่เหมาะไม่ไม่ใช่เรื่องที่เหมาะสมสำหรับคนที่จะมาดำรงตำแหน่งสำคัญแบบนี้ได้ ดังนั้นนะครับ สุดท้ายผมจึงขอวิงวอนผ่านสื่อมวลชนไปยังผู้มีอำนาจทั้งหลาย ผมอยากให้คืน ตัวคุณวันเฉลิม ท่านอุ้ม ผู้ชายหนึ่งคน มันไม่ได้จบอยู่ที่ที่แค่ผู้ชายหนึ่งคน แต่มันยังกระทบกระเทือนต่อครอบครัว ต่อเพื่อนฝูง ต่อศีลธรรมของสังคมไทย ที่เราไม่ควรจะใช้ความรุนแรงแบบนี้ ไม่ว่าคนคนนั้นจะมีความเห็นต่อรัฐบาลอย่างไร ผมก็ขอวิงวอนว่า อยากให้รัฐบาลนะครับ ยิ่งถ้าท่านบริสุทธิ์ใจว่าท่านไม่ได้อยู่เบื้องหลัง ท่านก็ช่วยทำหน้าที่ของท่านให้ดีกว่านี้ ให้ดีกว่าที่ท่านมาตอบคำถาม แบบไม่รู้เรื่อง แบบบนทัศนคติที่ไม่อยู่บนพื้นฐานของประชาธิปไตย เพื่อให้แสดงให้เห็นว่าท่านมีความจริงจังในเรื่องนี้ ท่านเองก็จะไม่ถูกกล่าวหาจากสังคมว่าท่านเป็นผู้เกี่ยวข้องกับการอุ้มหายคุณวันเฉลิมนะครับ สื่อมวลชนนะครับ อยากจะสอบถามประเด็นนี้เพิ่มเติมไหมครับ
เอ่อคุณโรมคะอยากจะสอบถามว่าที่เมื่อสักครู่พูดว่าอยากให้คืนตัววันเฉลิมอะค่ะ อันนี้เราพาดที่เมื่อสักครู่ค่ะบอกว่าอยากให้คืนตัวคุณวันเฉลิมอะค่ะ อันนี้เราฝากไปถึงใครอะคะ
ก็ผมฝากถึงสื่อมวลชนไปถึงผู้มีอำนาจถึงรัฐบาลนะครับ หรือใครก็ตามที่ทำเรื่องนี้ ผมตอบตรงๆตรงนี้ว่าผมเองก็ไม่ทราบว่าใครเป็นคนทำนะครับ แต่ผมก็คิดว่าในฐานะที่เราเป็นผู้แทนราษฎรเราก็พยายามใช้ช่องทางทุกช่องทางที่มี อย่างน้อยๆก็ให้คนหนึ่งคนมีชีวิตต่อไปนะครับพรุ่งนี้จะมีความชัดเจนขึ้นนะครับ เบื้องต้นวันนี้เนี่ยเดิมทีเราเราก็คิดถึงผบตรนะครับ เราก็คิดถึงกระทรวงต่างประเทศนะครับ ตอนนี้ก็มีการเสนอในเรื่องของเป็นองค์กรสิทธิมนุษยชนต่างๆ ที่เขาอาจจะทำในเรื่องนี้นะครับ ทั้งในประเทศและนอกประเทศนะครับ เราก็อาจจะเชิญด้วย แต่เบื้องต้นความชัดเจนในเรื่องเหล่านี้เนี่ยจะมีความชัดเจนมากขึ้น